สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jenny Channel เจ็ดสิบเก้า นะคะ กับช่วงเจนนี่ยิปซีพยากรณ์นะคะ มาพบกับแม่หมอเจนนี่ใจดีเสียงหวานคนเดิมเลยจ้า มาค่ะ วันนี้นะคะเรามาตรวจดวงชะตาฟรีกันเนาะค่ะ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลนะคะนะ เจนต้องบอกก่อนนะคะว่าการตรวจดวงชะตาของเจนนะคะ เป็นการดูดวงแบบโดยรวมเนาะ เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ช่วยเอ่อ เอ่อใช้ ช่วยมีสติแล้วก็คิดพิจารณาด้วยนะจ๊ะนะ ถ้าได้คำทำนายที่ดีๆนะคะ ก็รับไว้เนาะ ถ้าเป็นถ้าได้คำทำนายที่ไม่ดีก็ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละนะ จ้าวันนี้นะคะเจนก็มีไพ่เลือกสามกองเช่นเคยนะคะ เจนใช้ไพ่สามสำรับนะคะในการทำนายเนาะในการพยากรณ์นะคะ มีไพ่ยิปซีไพ่พระพิฆเนศและไพ่ออราเคิลนะคะเนาะ วันนี้นะคะเจนก็มี topic นะคะ วันนี้เนาะมาพร้อมกับ topic ที่ว่านะคะ ความสุขของคุณคืออะไรนะคะเนาะความสุขของคุณคืออะไรนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้เนาะอืมมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะนะกองที่หนึ่งนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานหลับตานะคะ แล้วก็เล็งไปที่กองไพ่ที่เราชอบเลยนะจ๊ะถ้าเราถูกชะตากองไพ่ใบไหนนะคะ กองไหนนะ แสดงว่ากองนั้นเป็นกองของเรานะคะ เรามาดูกองที่หนึ่งกันนะคะ กองที่หนึ่งนะถ้าใครชอบไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ชอบไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ โจนี่นะคะ โจนี่นะคะนะ กองที่หนึ่งนะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงกับกระต่ายนะคะ ยืนอยู่ด้วยกันสวยงามมากเนาะเป็นไพ่ออราเคิลนะคะ โอเคค่ะคนเอ่อคนที่เลือกกองที่สองอันนี้คือไพ่กองที่สองนะ ใบที่สองนะคะ Forest นะคะ ไพ่กองที่สองนะคะเนาะใครที่ชอบใบนี้นะ โอเคจ้า ไพ่ใบที่สามนะคะ กองที่สามนะ กองที่สามนะคะฟานเดฟานบาเลนนะคะนะฟานบาเลนนะคะ ใครที่ชอบกองนี้นะ โอเคจ้า มาตั้งจิตอธิษฐานได้กองไพ่ที่เราชอบหรือยังเอ่ยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครได้กองไพ่ที่ชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันเลยนะคะว่าความสุขของคุณคืออะไรนะคะนะความสุขของคุณคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความสุขของชาวกองที่หนึ่งคืออะไร มาฟังคำตอบของชาวกองที่หนึ่งกันเลยจ้า เจนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนทำคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ แล้วก็ แม่อนุญาตนะคะนะให้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะใครนะคะอยากจะให้ให้แม่หมอนะคะอยากให้เจนนะทำ topic อะไรให้นะคะเนาะเกี่ยวกับหัวข้ออะไรอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้าเดี๋ยวถ้าแม่ว่างนะเดี๋ยวแม่จะมาทำให้นะคะเนาะอืมโอเคจ้าเราไปฟังคำตอบของชาวกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสุขของคุณคืออะไรนะจ๊ะชาวกองที่หนึ่งนะว่าความสุขของชาวกองที่หนึ่งเนี่ยคืออะไรนะคะนะจะพบเจออะไรเร็วๆนี้นะเดี๋ยวมาดูกันจ้า Five of Wands นะคะ Eight of Wands นะคะ Eight of Pentacles นะคะ Strength นะคะ The World ค่ะ Ten of Wands ค่ะ โอเคจ้ะเรามาฟังคำตอบของชาวกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ความสุขของคุณคืออะไรนะคะเนาะความสุขของคุณคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบของชาวกองที่หนึ่งกันนะชาวกองที่หนึ่งนะคะความสุขของคุณคืออะไรนะคะ ความสุขของชาวกองที่หนึ่งก็คือการปล่อยวางนะจากการปล่อยวางการที่ ไม่รับภาระไม่รับความเครียดหรือว่า คือเป็นคนที่ชอบเก็บงำนะคะความรู้สึกเนาะชอบเก็บงำความรู้สึกชอบเก็บ กดเป็นคนชอบเก็บกดเก็บอะไรเอ่อ เอ่อความคิดที่ไม่ดีต่างๆค่ะสิ่งที่ไม่ดีต่างๆชอบเก็บไว้คนเดียวเนาะเหมือนมีเรื่องมีปัญหาอะไรก็ชอบเก็บไว้คนเดียวนะคะเนาะอืม ทีนี้นะคะความสุขของคุณคืออะไรความสุขของคุณก็คือการปล่อยวางค่ะนะการปล่อยวางการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเนาะชาวกองที่หนึ่งเป็นคนที่เป็นคนที่ที่มีทิฏฐิเหมือนกันนะบางทีนะคะคุณสมควรที่จะปล่อยวางนะแล้วคุณก็จะพบความสุขที่แท้จริงนะคะเนาะปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะต้องกล้าแสดงออกนะเป็นคนต้องกล้าคิดกล้าลองกล้าทำนะคะชาวกองที่หนึ่งนะบางทีนะคะเรามีความคิดเยอะแยะมากมายเลยเนาะอยากทำนู่นทำนี่แต่ว่าเราไม่กล้าจะตัดสินใจจะลงมือทำนะคะเนาะอืม เราต้องเป็นคนกล้าตัดสินใจนะคะนะบอกเลยนะคะชาวกองที่หนึ่งนะความสุขของคุณนะก็คือคุณจะได้พบเจอคนดีๆเข้ามานะคะกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะถ้าคุณเป็นโสดก็หวังเอ่อก็จะได้พบเจอคู่ที่ถูกใจนะคะคู่ที่เข้าใจกันนะคะเนาะช่วยเหลือกันนะคะรักใคร่กันนะคะคนโสดเนาะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะเออมีความเข้าใจกันรักใคร่กันนั่นแหละค่ะนะความสุขของคุณนะคะก็คือคุณต้องการใครสักคนนึงนะเข้าใจคุณรักคุณนะคะชาวกองที่หนึ่งนะแล้วก็มันก็ถึงเวลานั้นแล้วค่ะนะมันถึงเวลานั้นแล้วค่ะคุณรอรับความสุขของคุณได้เลยนะเออสิ่งอะไรที่คุณหวังที่รอคอยนะเหมือนชาวกองที่หนึ่งเนี่ยหวังนะความสุขของคุณก็คือเรื่องงานด้วยนะเอออยากให้งานนะคะหวังว่างานจะเป็นไปตาม ที่เราหวังไว้นะคะงานอยากให้งานของเรานะคะผ่านไปด้วยดีเนาะอืมประสบความสำเร็จเป็นไปตามที่เราหวังนะคะเนาะ จะประสบความสำเร็จค่ะนะสมหวังค่ะแล้วก็เรื่องเงินด้วยเนาะเรื่องเงินที่คุณหวังไว้ความสุขของคุณนะคะในส่วนนี้ก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเออคือถ้าเอ่อถ้ามีเงินแล้วก็งานมั่นมั่นคงเนี่ยคุณจะมีความสุขมากๆเลยเนาะอืมคือแม่หมอมองว่าทั้งงานทั้งเงินและความรักนะชาวกองที่หนึ่งนะคะสมหวังค่ะขอแค่ปล่อยวางนะความสุขของคุณนะเปิดใจปล่อยวางค่ะคุณจะได้รับมันแน่นอนนะคะเนาะอืมความสุขที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนค่ะนะความสมหวังในความรักการงานและการเงินนะคะนะชาวกองที่หนึ่งนะ โอเคค่ะเรามาดูกันว่าไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรคุณนะคะกับชาวกองที่หนึ่งนะคะนะ จอห์นนี่นะคะจอห์นนี่เนาะอืมมาดูกันค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยอืมเห็นไหมคือเราต้องลงมือทำค่ะเนาะเราต้องลงมือทำไพ่บอกนะคะไพ่สื่อสารว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จหรือว่าอยากจะทำอะไรนะคะอย่ามัวแต่คิดอย่างเดียวนะเออต้องลงมือทำค่ะมันถึงเวลาแล้วเห็นไหมเนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราจะออกเดินทางแล้วลงมือทำได้แล้วนะคะความสุขของคุณคุณเป็นคนที่ชอบอิสระเหมือนกันนะชาวกองที่หนึ่งนะไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดเนาะไม่ชอบให้ใครมาบังคับค่ะเป็นคนที่เป็นคนที่รักสัตว์เหมือนกันเนาะจิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนรักธรรมชาตินะคะเนาะความสุขของคุณก็คือได้กับการได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็กับการที่ได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะเนาะอืมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะนะอย่ามัวแต่คิดนะสมหวังแน่นอนจ้านะชาวกองที่หนึ่งนะสมหวังแน่นอนค่ะขอให้เรามีความเชื่อความศรัทธาแค่นั้นแหละนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่พ่อพิฆเนศอยากจะบอกอะไรกับเรานะกองที่หนึ่งนะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เชื่อมโยงกันมากๆเลยค่ะเนาะ เห็นไหมไพ่เชื่อมโยงกันมากเลย เห็นไหมคะเนี่ย อืม เห็นไหม ไพ่ Oracle ไพ่พิคเนตไพ่ยิปซีเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ย อืม เชื่อมโยงกันหมด มันถึงเวลาแล้วค่ะนะ เราต้องลงมือทำนะ อืม ถึงเวลาของเราแล้วเห็นไหม มันถึงเวลาของเราที่จะต้องลงมือทำแล้วจะรอ รอโชคชะตาอย่างเดียวไม่ได้นะ เออ เห็นไหมเนี่ย จอห์นนี่เนี่ยเริ่มต้นได้แล้ว เริ่ม เริ่มต้นของการเดินทางได้แล้ว เห็นไหมคะเนี่ย เออ แล้วก็นี่เห็นไหมนี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทางที่ดีเห็นไหมคะ beginning เนาะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ในทางที่ดี อืม คิดดีทำดีเห็นไหมเนี่ย innocent ทำไปเลย สิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องที่มันดีเนาะ เราทำไปเลยค่ะนะ อืม ทำไปเลย ลงมือทำไปเลยค่ะ เราจะได้รับผลนั้นตอบแทนแน่นอน เห็นไหม enjoy กับชีวิตค่ะนะ อืม ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าให้มีความสุขค่ะเนาะ อืม เนี่ย ให้ ให้ ให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างนะ เออ อย่ามัวแต่ไปสนใจคนอื่นเขาสนใจตัวเองบ้างค่ะนะ เร็วๆนี้กองที่หนึ่งแน่นอนค่ะนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะ กองที่หนึ่งนะ อืม อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขก็คือการปล่อยวางนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะ กองที่หนึ่งนะ อืม ตามใจค่ะ ตามเสียงหัวใจเราไปนะ ลงมือทำอย่ามัวแต่คิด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 นะ ถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่สำเร็จนะคะ กองที่หนึ่งนะ โอเคจ้า ค่ะจบลงไปแล้วนะคะคำทำนายของชาวกองที่หนึ่งนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดเตือนคลิปต่อๆไปของทางช่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ก็ขอให้ชาวกองที่หนึ่งพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะ ใครอยากจะให้แม่ทำหัวข้ออะไรไว้ให้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีชาวกองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองหรือไพ่กองที่สองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความสุขของคุณคืออะไรนะจ๊ะชาวกองที่สองนะ มาดูกัน ความสุขของคุณคืออะไรนะจ๊ะ The Magician นะคะ ขึ้นมาก็ได้ไพ่ดีเลยเนาะ Eight of Swords นะคะ Queen of Cup นะคะ The Moon นะคะ The Chariot นะคะ The Tower นะ โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่สองนะคะ ชาวกองที่สองเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะว่าความสุขของคุณนะคะ ชาวกองที่สองคืออะไรนะคะ ชาว ความสุขของชาวกองที่สองนะ ความสุขของชาวกองที่สองนะคะเร็วๆนี้เนาะความสุขของชาวกองที่สองนะจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะนะเราจะได้ปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะที่ผ่านมาถ้ามีอุปสรรคปัญหามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปนะคะเราจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะนะแล้วครั้งนี้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะจะทำให้เรามีความสุขเนาะเออจะทำให้เรามีความสุขจะทำให้เราคิดได้จะทำให้เราเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างนะคะเนาะความสุขของคุณคือการเริ่มต้นใหม่นะคะชาวกองที่สองนะคุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเร็วๆนี้ค่ะนะ ที่ผ่านมามีอุปสรรคปัญหาหรือว่า มีเรื่องที่ไม่ดีรุมเร้าเข้ามานะคะเราจะผ่านมันไปได้นะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเราจะฝ่าฟันมันออกไปได้นะคะความรักติดขัดนะคะแยกกันอยู่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมีเกณฑ์นะคะจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะอืมจะได้มีจะได้มีเกณฑ์กลับกลับมาสร้างครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีเกณฑ์เนาะอืมทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นลงแล้วค่ะเนาะเรื่องเลวร้ายเรื่องไม่ดีนะอืมจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้แน่นอนนะคะสำหรับชาวกองที่สองเนาะอืมแล้วมันก็จะทำให้คุณมีความสุขนะเออการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แหละค่ะจะทำให้คุณมีความสุขเนาะอืม เอ่อสิ่งที่ควรระวังนะคะชาวกองที่สองนะเป็นคนที่ผงผางนะคะเป็นคนที่ผงผางเป็นคนที่เอ่อใจกล้าเป็นคนที่เชื่อมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะ่ะพูดง่ายๆนะชาวกองที่สองนะอืมบางทีนะคะเราทำอะไรเราทำอะไรลงไปแบบคิดไม่รอบคอบอะเนาะอืมเราไม่ทันได้คิดพิจารณาให้รอบคอบนะคะด่วนตัดสินใจด่วนลงมือทำเนาะมันอาจจะผิดเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะฉะนั้นให้เรามีสตินะค่อยๆคิดพิจารณานะคะเนาะค่อยๆลงมือทำค่อยๆปฏิบัติไปนั่นแหละนะคะค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบร้อนนะเรามีเวลาเยอะแยะมากมายนะคะชาวกองที่สองนะ เรามาดูกันจ้าว่าไพ่ออราเคิลอยากจะแนะนำอะไรชาวกองที่สองนะอยากจะบอกอะไรนะ for rich เอ่อ for rich นะคะเห็นไหมอืม เห็นไหมคะเนี่ยไพ่เชื่อมโยงมากเลยค่ะอืมคือจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะแม่มองนะจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนชาวกองที่สองนะคือการเปลี่ยนแปลงนี่แหละจะทำให้คุณมีความสุขนะเพราะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะนะการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคุณกำลังจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเนาะสิ่งนี้แหละที่จะทำให้คุณตัวของคุณเองเนี่ยมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับมันนะคะเนาะอืมให้เรามีความเชื่อมั่นค่ะนะให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเราเองนะคะเคลียร์อะไรที่ไม่ดีเคลียร์อะไร energy อะไรที่ร้ายๆที่ไม่ดีความคิดลบๆในหัวนะคะในตัวเราเนี่ยเคลียร์มันออกไปค่ะเนาะแล้วคุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องการเอ่อต้องเรียนรู้นะถึงเวลาที่เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้แล้วเปิดรับโลกกว้างได้แล้วนะจ้าสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะอืม มาดูกันว่าพ่อพิฆเนศนะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะ เห็นไหม รอรับความสุขสมหวังได้เลยค่ะนะรอรับความสุขความสมหวังได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอืมรอรับความสุขความสมหวังได้เลยสิ่งอะไรที่คุณทำไปที่คุณยื่นให้คนอื่นเขาไปเนี่ยนะคุณก่อนที่เราจะเป็นคนรับเราก็ต้องเป็นคนให้ก่อนถูกไหมอืมแล้วเราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมานะคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละนะอืมโชคลาภเงินทองนะคะเกิดขึ้นนะจะทำให้คุณมีความสุขนะอืมแน่นอนค่ะนะถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกปัญหารุมเร้าเยอะแยะมากมายนั่งสมาธิสิพอบอกนะนั่งสมาธิสวดมนต์ขอพรสิเข้าวัดเข้าวาสินะแล้วคุณจะผ่านไปได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะรายล้อมคุณอยู่นะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะนะเห็นไหมเนี่ยเออลงมือปฏิบัติเลยเห็นไหมคะจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในทางที่ดีเกิดขึ้นนะเออในทางที่ดีนะอืมเกิดขึ้นแน่นอนจ้านะจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะอืมเตรียมรับพรได้เลยพรอะไรที่เราขอไว้จะสมหวังแน่นอนนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับชาวกองที่สองนะคะก็จบลงไปแล้วนะขอให้โชคดีนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งไว้จ้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนชาวกองที่สองพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีชาวกองที่สามนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบของชาวกองที่สามกันเลยนะว่า ความสุขของคุณคืออะไรนะจ๊ะเรามาฟังคำตอบกันเลยนะชาวกองที่สามนะคะ ใครที่เลือกไพ่ใบที่สามกองที่สามนะ ความสุขของคุณคืออะไรนะจ๊ะมาดูกัน The Hierophant นะคะ The Hierophant นะ Ten of Wands ค่ะ Five of Wands นะคะ Eight of Wands ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ Three of Cups โอเค ว้าวกองที่สามนี่บ้างานเนาะ <laughs> จากความสุขของชาวกองที่สามนะคะคือการประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเนาะอืมเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะเนาะอืมคือเป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทกับการงานเหลือเกินนะความสุขของคุณนะคือประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเพราะว่าคุณมองว่าถ้าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานแล้วเงินก็จะตามมาเนาะเออเงินก็จะตามมาแล้วก็ความสุขก็จะตามมาคุณคิดแบบนี้เนาะอืมความรักก็จะตามมาด้วยค่ะเด่นๆเลยนะกองที่สามนะชาวกองที่สามนะคือเอ่อความสุขของคุณนะก็คือเรื่องการงานนะคุณจะประสบความสำเร็จค่ะในเรื่องการงานนะจะทำให้คุณยิ้มได้นะคะจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยไหลลื่นดีเนาะจะทำให้คุณแฮปปี้นะคะเนาะจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะเนาะเสียงโชคเสียงลาภมีเกณฑ์นะภายในสามเดือนนี้นะราบรื่นดีนะอืมใครที่เป็นลูกหนี้นะคะเนาะใครที่เอ่อเป็นเจ้าหนี้นะคะที่มีลูกหนี้เนาะติดหนี้ติดสินมีเกณฑ์จะได้คืนนะมีเกณฑ์จะได้เงินคืนอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เป็นก้อนเนาะจะอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่มีเกณฑ์ว่าจะได้นะอืม สิ่งที่เราระหวังรอคอยนะคะจะสมหวังค่ะนะจุดธูปสิบหกดอกเลยค่ะนะขอเจ้าที่ค่ะเจ้าที่ที่บ้านเราดีมากเลยนะทุกคนนะใครที่เลือกกองนี้นะคะเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคนกองที่สามนะคะเนาะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะจะให้ความสุขแก่คุณนะจะให้ความสมหวังก็คือขอพรท่านท่านจะให้พรของคุณสมหวังนะคะโดยเฉพาะกับเรื่องงานนะอืม เรื่องงานนะคะใครที่มีอุปสรรคปัญหาเนาะที่ผ่านมาเนาะเอองานนะคะโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะที่มีปัญหากันนะเพื่อนร่วมงานให้ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานเนาะแทงข้างหลังใช่ไหมทะเลาะกันมีปัญหากันหรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะที่ผ่านมานะจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะเออเขาจะแพ้ภัยตัวเขาเองค่ะนะใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับชาวกองที่สามนะคะเขาจะแพ้ภัยตัวเขาเองนะคะเราไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปสาปแช่งเขาด้วยไม่ต้องไปว่าอะไรเขาอะนะคะเดี๋ยวเขาจะได้รับผลกรรมนั้นแน่นอนเนาะชาวกองที่สามนะคะ ค่ะความสุขของชาวกองที่สามก็คือเรื่องงานนะคะนะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะนะพอคุณประสบความสำเร็จเรื่องงานและเงินก็ตามมาเนาะอืมเงินก็ตามมาแล้วก็เรื่องการเรื่องความรักก็ตามมาด้วยนะคะนะชาวกองที่สามเป็นคนที่นิ่งเนาะอืมเป็นคนที่มีมีความอดทนพอสมควรค่ะนะเป็นคนขยันมีความอดทนเป็นคนนิ่งเหมือนกันนะบทจะพูดก็พูดไม่หยุดนะบทจะไม่พูดก็คือไม่พูดเลยพูดง่ายๆนะชาวกองนี้นะอืมเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นดีมากนะคุณจะมีความสุขมากๆเวลาที่ช่วยเหลือคนอื่นนะเวลาที่คุณเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จหรือว่าคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นได้สำเร็จแบบนี้นะเห็นรอยยิ้มของเขาคุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเป็นคนอบอ้อมอารีนะเป็นคนใจดีนะคะเป็นพ่อพระแม่พระเลยแหละนะชาวกองนี้นะเออมีสิบให้ร้อยมีร้อยให้พันพูดง่ายๆเออนั่นแหละใจใหญ่ใจโตแต่ระมัดระวังนะจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะเออ ค่ะเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรเรานะ Find Balance นะคะเห็นไหมเออ ค่ะเห็นไหมไพ่อยากจะบอกว่าให้เรานะคะหาตัวตนที่แท้จริงของเรานะอืมให้เราหาตัวตนที่แท้จริงแล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกนะคะนะไม่ว่าจะให้เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็แบ่งเวลาให้ตัวเองบ้างนะคะเนาะอืมเราจะได้มีเวลาเราจะได้มีพลังมี energy มากขึ้นนะคะทำสิ่งใหม่ๆเนาะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ enjoy นะคะชีวิตตัวเองนั่นแหละหาเวลาพักผ่อนบ้างเนาะอืมอย่าทำแต่อย่าทำแต่งานอย่าช่วยแต่คนอื่นนะอย่าคิดถึงแต่เรื่องอื่นอย่าคิดถึงแต่คนอื่นให้คิดถึงตัวเองนะคะบ้างนะอืมถ้าเรารู้จักจัดสรรเวลาแบ่งปันเวลานะคะเออเออทุกอย่างมันก็จะผ่านไปดีเอ่อผ่านไปได้ด้วยดีเนาะเออทุกอย่างมันก็จะออกมาดีนะคะนะแน่นอนค่ะชาวกองที่สามเนาะแน่นอนความสุขของคุณก็คือเรื่องงานนะคะนะเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็ความรักนั่นแหละค่ะสรุปก็คือให้เราแบ่งเวลาให้ถูกนะคะให้เวลาตัวเองบ้างเนาะอืมนั่นแหละแล้วคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะชาวกองที่สามนะ โอเคจ้ะคำทำนายก็จบลงแล้วนะคะคำทำนายดีๆก็รับไว้เนาะคำทำนายไม่ดีก็ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะเอาไปเป็นแนวทางนั่นแหละในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะอืมสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอเจนนี่นะคะต้องลาไปก่อนนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะนะฝากด้วยนะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะใครต้องการด้วยสนใจอยากให้แม่หมอทำคลิปอะไรให้นะคะก็โพสต์ใต้โพสต์ได้เลยนะว่าสนใจอยากจะรู้หัวข้อนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะทำให้นะส่วนใครสนใจดูแบบละเอียดนะคะเปิดพื้นดวงแบบละเอียดชัดเจนทักมาหาแม่หมอใน Facebook แม่หมอเจนนี่ได้เลยนะคะเขียนเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะแม่หมอเจนนี่เนาะหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะเจนนี่เว้นวรรคแล้วก็อิงแลนด์นะคะเนาะจะ โอเคค่ะวันนี้เจนนี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะโชคดีมีชัยค่ะใครที่เป็นทุกข์อยู่ขอให้หายจากทุกข์ใครที่สุขอยู่ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า